ต้นโกสนกับความเป็นมงคล ต้นโกสนนั้นนะคะ ก็เป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกทั้งในบ้านและในสถานที่ราชการหรือทั่วๆไปนะคะ เนื่องจากมีใบที่สวยงามหลากสี อย่างเช่นนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีแดง สีส้ม สีม่วง สีเขียว ลักษณะเด่นของต้นโกสนนั้นเลยนะคะ ก็คือใบค่ะ ใบของเขานั้นจะมีลวดลายและสีสันที่แตกต่างกันไปนะคะ ตามสายพันธุ์ค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลของต้นโกสนนั้นนะคะ ตามความเชื่อของคนไทยนะคะ โกศลออกเสียงคล้ายกับคำว่ากุศลนะคะ ซึ่งหมายถึงบุญกุศล เชื่อกันว่าหากปลูกไว้ในบ้านจะช่วยเสริมสิริมงคล นำความสงบสุขและความร่มเย็นมาสู่ผู้อยู่อาศัย ตำแหน่งที่ควรปลูกนะคะ ก็จะนิยมปลูกไว้หน้าบ้าน หรือบริเวณทางเข้า เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลเชื่อกันว่านะคะจะช่วยปกป้องคุ้มครองคนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข ประโยชน์ของต้นโกสนนะคะ จะใช้เป็นไม้ประดับตกแต่งสวนให้มีสีสัน เป็นไม้ฟอกอากาศที่ดูดซับสารพิษบางชนิด ทนต่อสภาพแวดล้อมและดูแลง่ายค่ะ หากต้องการเสริมโชคนะคะ ก็ควรปลูกในวันอังคาร และให้หัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ปลูก เพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุด ตามความเชื่อนั่นเองค่ะ